คั่วเห็ดถอบเจ้า เริ่มต้นเลย เฮาก็เอาเห็ดถอบไปล้างน้ำหื้อสะอาดก่อนเจ้า แล้วก็เอามาซอยหื้อมันบางๆ อย่างอี้เนาะ ตรงนี้จะใจ๊เวลาเมินหน้อยนะเจ้า ซอยกำแก่นกิ๋นกำจ๊อนเนาะ ของมันลำ จากหั้นเฮาก็ตั้งหม้อเลยเจ้า ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เอาพริกแก๋งลงไปผัดเจ้า ในพริกแก๋งนี่ก็สูตรต๋ำคนเดียวเนาะเจ้าเนาะ ก็จะมีพริกหอมกะปิทั่วไปเจ้า พอผัดพริกหอมได้ตี้ เฮาก็ใส่จิ๊นหมูลงไปเจ้า ก็เป๋นหมูสับ ชอบนักชอบน้อยก็ต๋ามสะดวกเลยเจ้า ผัดหื้อมันเข้ากั๋นจ๋นหอมๆ เลยเจ้า เปื้อนๆ หลายคนถามสูตรน้ำพริกมา เดี๋ยวสักวันจะลงเป๋นคลิปหื้อนะเจ้า มาต่อกั๋นก่อน เดี๋ยวเฮาจะใส่เห็ดตี้เฮาซอยลงไปแล้วเน่อ เทลงไปเลยเจ้า แล้วก็คนๆๆ หื้อมันเข้ากั๋น อันนี้เฮาเอาสูนกั๋นตึงเห็ดหนุ่มเห็ดแก่เนาะ ลำดีเจ้า ใผยังบ่เกยกิ๋นก็ลองไปลองเน่อ หื้อมันเข้ากั๋นสักกำ แล้วเดี๋ยวเฮาจะมาปรุงกั๋นเนาะ วันนี้เฮาเติมรสชาติด้วยน้ำมันหอยเจ้า ใส่นักเป๋นพิเศษเนาะ เพราะว่าเฮามักมันหอมเจ้า แล้วก็ขาดบ่ได้ผงปรุงรสหมูเจ้า มีทุกบ้าน ใส่ลงไปแล้วก็คนหื้อเข้ากั๋นเลยเน่อ น่ากิ๋นขนาดผ่อแน่ ของหายาก ปี๋นึ่งได้กิ๋นเตื้อเดียวเนาะ เติมน้ำเล็กน้อยนะเจ้า หลังจากเติมน้ำลงไป เฮาก็คนๆๆ หื้อหน้อยเนาะ สุดท้ายใบมะกรูดเจ้า ซอยๆๆ เลย ใบมะกรูดจะช่วยเพิ่มความหอมหื้อกับคั่วเห็ดถอบของเฮาเจ้า ต๋อนนี้ทุกอย่างสุกละ เฮาก็จะเอาใบมะกรูดโรยลงไปเจ้า หอมเป๋นพิเศษ ใบมะกรูดใผชอบนักๆ ก็ใส่นักได้เจ้า ช่วยเพิ่มสีสันแล้วก็ฮับประกั๋นความหอมเจ้า เสร็จแล้วเจ้า เดี๋ยวเอาไปใส่จานกั๋น มีใผเกยกิ๋นเมนูนี้หรือยังเจ้า คอมเมนต์มาบอกกั๋นตวยเน่อ ใผมีสูตรใหม่ๆ แนะนำกั๋นได้นะเจ้า ผ่อแน่ ผ่อแน่ ขออนุญาตไปตักข้าวก่อนนะเจ้า ฝากกดติดต๋ามหื้อช่องของปี้ตวยเน่อ ขอบคุณเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า